สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาส้มตำบักฮุงนี่แหละเนาะพี่น้อง จักสิไปใสพี่น้องเอ้ย ไปใสกับไปบ่ได้ เลขก็บ่ออก เบิ่งแต่ต้นบักฮุงนี่แหละ อันนี้ต้นบักพริกค่ะ ดอก กำลังงาม ใบเขียวอุ้มทุ่ม บักนาว ถือฝน อ้าวหลุดตามบิด <laughs> มันหล่นด้วยค่ะนี่ไม่ได้เด็ดมันหล่นเปาะลงใส่มือเลย จับแป๊บเดียวเอง ใบกำลังอุ้มทุ่มขึ้น ต้นหอมค่ะ มาอัปเดตต้นหอมให้เบิ่ง งามคักงามแน่ บักพริกต้นนี้ก็งาม บักนาวหน่อยหนึ่งนี่หล่น หล่นพี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้ยงามคัก ต้นมะขี้ตูดก็งาม นี่บักพริก เดี๋ยวพาไปเบิ่งฝั่งโน้นพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อขึ้นมาฮอดสวน อันนี้ก็บักนาวโลนจ้ะพี่น้องจ๋า อันนู้นนี่มันแตก มันโลน เก็บลงไปใส่ตำบักหุ่ง กำลังเป็นหน่วยขึ้นมาอีก กำลังเป็นดอกขึ้นมาก็มี เป็นหน่วยขึ้นมาใหญ่ขึ้นมา เป็นดอกขึ้นมา จอหน่วยขึ้นมาหลายแล้วค่ะ ต้นหอมนี่ก็งาม ฟังทางนี้ อันนี้ผักกาดหินจ้ะพี่น้อง ว่านกระเด็ดไปกินกับตำบักหุ่งแน่แล้ว อันนี้โหระพา เป็นหนอนบ่นี่พี่น้อง ใบเป็นกุดๆจิกๆ บักพริกต้นนี้สงสัยสิเป็นเพลี้ยพี่น้องเอ้ย มันเป็นใบโลนๆใบ อันนี้ นี่คือกัน เป็นเพลี้ย เดี๋ยวสิจัดการมันพี่น้อง มันเป็นเพลี้ยเด้อ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง แก้เพลี้ย ใบโหระพางามขนาด ชะลม ผสมเรียบร้อยจ้ะ นี่ผมจะกวด หัวฉีดค่ะ เดี๋ยวสิฉีด เขาบอกว่าไล่เพลี้ยไล่มดไล่ แมลงได้ดี เลยสิลองเบิ่งจ้ะพี่น้องค่ะ ฉีดแล้วเรียบร้อยค่ะ ไปส่องเพื่อนบ้านเลี้ยงนกพี่น้อง Hello my friend <laughs> ฉันแอบถ่ายเธอ ฉันแอบถ่ายเธอ เธอทำอะไร เปลี่ยนน้ำให้นก อยู่ฝากฟังเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอยู่ตึกฝั่งปู้น ข้อยอยู่ตึกฝั่งพี้ ทักทายเพื่อนบ้าน <laughs> ทักทายเพื่อนบ้าน say hello <laughs> เห็นสิ ฉันไม่ได้ตาบอดนะเธอ
ฉันตัวเล็กนิดเดียวเองนะ
ไอ้ยะ ฉันเชื่อ <laughs> ฉันจะไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ